อ้าวยังไม่วางโทรศัพท์อีกเหรอเร็วๆแม่เขารอ
เออ ครับครับครับเดี๋ยวไปครับ
แล้วก็คุยต่อ
นี่นี่มาถามเล็กหนาเกือบตายเลยสม
พ่อยังไม่ไปนะลูก
ค่ะ
ให้พ่อออกไปก่อนได้ไหมลูก ให้พ่อ
หนังผีกำลังมาเลยพ่อ
เออให้พ่อไปก่อนให้พ่อให้พ่อออกไปก่อนได้ไหมได้สิครับ
ได้ดีครับโอเค
เออ
อ่านอ่านในโทรศัพท์ได้นะ
เฮ้ยแค่นี้นะพ่อกูเรียกกินข้าวแล้ว
ไม่ให้เวลา
เฮ้ย
โอเคแค่นี้ไม่ไม่
โทรมานักหนาวไอ้ห่าเฮ้ย
อ่าปล่อยเออลูกแม่
อะไรลุกอะลูก
อ๋ออ๋อพอดี อ่านหนังสือผีขนลุกกับพ่อ
สวย
อ๋อขนหัวลุก
อ่าครับครับครับ
เออแล้วเป็นไงไปเรียนวันแรกเป็นไงบ้างลูก
ก็ดีอะครับพ่อก็สนุกดีอะครับ
อีกอันหนึ่งลากไป ลากไป
ตั้งใจนะต่อไปนะเองนี่นี่อย่างนี้เองได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวค่อยกดคืน
ซิกแพค อย่างนี้เลยลูกแข็งแรงแข็งแรง
เสื้อขาวๆ
ครับพ่อ
นี่แม่เขาทำกับข้าวเสร็จแล้วนะเดี๋ยวลงไปกินด้วย
ครับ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 
อืม
อ่าพูดต่อผมหันไปไม่ทันมองอ่ะ
โอเค อ่าพี่พี่ปิดแล้ว
ครับ
ไอ้สมอีสออีสมหมดเลย
พี่ปิดแล้ว อ่ะปึ๊บเองพูดต่อเลยเดี๋ยวพี่จะเปิดเข้าไป
เอาไอ้เหี้ยนี่ออกให้ด้วย
อีสมนี่เกือบไปแล้วพ่อผมมาพอดีเลยอ่ะ
ที่มันกด
เร็วๆสิลูกแม่เขารอ
เออครับพ่อ
อืม
ครับครับครับ
อืม
นี่อีสมตาวาวมากเลยมึงเกิดมามันเคยพบเคยเห็นผู้ชายหล่อๆที่ขนาดนี้อ่ะ
หืมฟังแล้วน่าเขิมเลยนะนี่แล้วหนุ่มๆที่ว่าเนี่ยนะเจอหล่อๆบ้างไหมนอกจากไอ้พี่คุณพี่เคิงนั้นเธอเนี่ย
นี่บอกเลยนะว่าเกรดเอ บอกเลยว่า ดูดีทุกคนน่ะ
อีโยมึงทำกูใจสั่นไปหมด
แหมทำเป็นใจสั่นนี่กูบอกเลยนะพี่แบงค์กับพี่ดักเนี่ยหล่อไม่เบานะมึง
มีพี่แบงค์ไม่ได้อีกเหรอโอ้ย
ก็ใช่ไง
อีโยมึงรู้ไหมกูฟังแล้วกูนี่ขนลุกหมดเลย
ถ้าเป็นขนลุก
อะไรลูกลูก
เอออ๋อ อ๋อพอดีหนูอ่านหนังสืออยู่อะครับพ่อก็เลยขนลุกอะครับ
สืออะไร
สือผี
อ๋อขนหัวลุก
ครับครับ
เอา ไปเรียนวันแรกเป็นไงบ้าง
อ๋อ ก็ดีอะครับพ่อก็สนุกดีนะครับ
อืม ดีแล้วตั้งใจเรียนให้ดี ต่อไปเองจะเข้มแข็งและก็แข็งแรง เขาเรียกว่าแมนแมน
ครับพ่อ
แม่เขาทำกับข้าวเสร็จแล้วนะ ลงไปกินได้ละ
ได้ครับ